ท่านผู้ชมคะดิฉันอยู่ที่โรงอาหารของโรงเรียนวัดเมตาราง จังหวัดปทุมธานีค่ะ นี่ค่ะน้องๆนักเรียนนะคะ เข้าแถวกดน้ำดื่มอย่างมีความสุขนะคะ และที่สำคัญคือเป็นการดื่มน้ำแบบปลอดภัยด้วย ดื่มน้ำอย่างปลอดภัยเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวมาคุยกันค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยมาทำอะไรให้กับโรงเรียนวัดเมตารางบ้างคะ
ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับเขต1ภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้จัดโครงการตามนโยบายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ในการที่จะดูแลเรื่องความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะยิ่งเยาวชนที่อยู่ในโรงเรียนนะครับเราก็เลยจัดโครงการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันไฟดูดไฟรั่ว RCD ให้กับโรงเรียนนะครับ
แสดงว่าชมรมศิษย์เก่าทำทั้งประเทศเลย
ถูกต้องครับเรามีเป้าหมายเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับในการใช้ไฟของพี่น้องประชาชนครับ
ที่ภาคกลางเริ่มทำกับใครบ้าง
เราทำในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี2นะครับโดยการประสานงานกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดปทุมธานี2ครับ
รองผู้จัดการคะมาจับมือกับชมรมครั้งนี้เนี่ยทำอะไรบ้าง
เราทำการสำรวจพื้นที่ที่เราจะดำเนินการตามโครงการนะครับโดยการติดตั้ง RCD ให้กับตู้ทำน้ำดื่มในพื้นที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดปทุมธานี 2 จำนวน 3 โรงเรียนด้วยกันนะครับโรงเรียนแรกคือโรงเรียนวัดเมตารางโรงเรียน2โรงเรียนวัดถั่วทองโรงเรียนที่ 3 โรงเรียนวัดเชียงรากน้อยครับ
ทั้ง 3 โรงเรียนก็คือติดตั้ง RCD ให้ฟรีเลย
ครับติดตั้ง RCD ให้ฟรีนะครับพร้อมทั้งสำรวจระบบไฟฟ้าที่ไม่ปลอดภัยนะครับและดำเนินการปรับปรุงให้เลยในคราวเดียวกัน
ตัว RCD เนี่ยมันช่วยอะไรบ้างคะ
คือ RCD นี่จะเป็นอุปกรณ์ป้องกันการเกิดลัดวงจรเกิดไฟรั่วนะครับเขาจะมีชื่อย่อยว่า RCBO นะครับคือ Residual Current Circuit นะครับ Breaker Over Current นะครับก็คือป้องกันเรื่องไฟเกินนะครับถ้าเด็กไปสัมผัสปุ๊บเกิดไฟรั่วนะครับกระแสมันจะสูงแล้วเขาก็จะตัดนะครับอันนี้ป้องกันไฟดูดเด็กได้ครับ
ถ้ามีไฟรั่วเนี่ย RCD ก็ตัดไฟทันที
ถูกต้องครับ
สร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียนด้วย ที่ชมรมทำเนี่ยก็คือหลักๆจะมุ่งเน้นที่โรงเรียนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับชมรมเรามี 12 สาขาทั่วประเทศนะครับซึ่งเราจะดำเนินการเช่นนี้เหมือนกันทั่วประเทศเลยครับ
ชมรมก็จะไปเชิญไฟฟ้าที่กระจายอยู่สำนักงานทั่วประเทศทำร่วมกัน
ถูกต้องครับ
เป็นสิ่งดีๆเลยค่ะ รองผู้จัดการคะ แล้วนอกจากเรื่องของการติดตั้ง RCD แล้วเนี่ย เห็นทางนู้นทำอะไรกันคะ
ครับทางนู้นเราทำการปรับปรุงระบบไฟฟ้าแล้วก็ตัดต้นไม้นะครับใกล้แนวสายไฟฟ้านะครับเพื่อป้องกันการลัดวงจรแล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าชำรุดครับ
เพื่อสร้างความมั่นคงระบบไฟฟ้า เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมเราดื่มน้ำได้อย่างปลอดภัย รู้ครับ ทำไมคะ นี่ครับ อ๋อ เด็กๆก็รู้ นี่ท่านผู้ชมคะทีมช่างตัดต้นไม้นี่กำลังขมักเขม้นกันเลยนะคะทำอะไรกันบ้างคะวันนี้
วันนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคปทุมธานี2นะครับได้มาดำเนินการตัดต้นไม้ เพื่อป้องกันกระแสไฟฟ้าขัดข้องนะครับ เป็นการป้องกันเพิ่มความมั่นคงให้กับระบบจำหน่ายของการไฟฟ้านะครับ
ตัวกิ่งไม้ที่ละสายไฟใช่ไหมคะที่ต้องตัดออก
ครับ
พอมันละสายไฟเนี่ยมันทำให้ไฟดับยังไงคะ
ก็คือมันจะทำให้เกิดการกดทับของต้นไม้ทับสายไฟนะครับ และทำให้สายไฟขาดนะครับ ก็จะทำให้ไฟฟ้าขัดข้องครับ
เท่ากับว่าวันนี้ทีมนี้มาสร้างความมั่นคงระบบไฟฟ้า ผู้จัดการคะวันนี้ระดมทีมกันมาเนี่ยนโยบายเป็นยังไงคะ
ก็คือตามนโยบายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ความมั่นคงในการจ่ายกระแสไฟฟ้านะครับ เพื่อไม่ให้ผู้ใช้ไฟหรือประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยเกิดความเดือดร้อนนะครับ เนื่องจากไฟตกไฟดับ ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่เพิ่มความสุขนะครับให้กับพี่น้องประชาชนผู้ใช้ไฟของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเองนะครับ ก็จะออกมาดูแลตรวจสอบระบบจำหน่าย พบเห็นสิ่งใดบกพร่องนะครับ เราก็จะดำเนินการแก้ไขเลยทันทีนะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับเรามาดำเนินการ ตัดกิ่งไม้นะครับที่กดทับสายไฟฟ้านะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขัดข้องได้นะครับ เนื่องจากว่ามันกดทับนานๆ หรือว่ามีลมพัดแรงนะครับ จะทำให้เกิดการเสียดสีนะครับ ระหว่างกิ่งไม้กับสายไฟ หรือสายไฟไม่ขาดแค่เป็นฉนวนเป็นรอยถลอกนะครับ ก็จะทำให้กระแสไฟฟ้าไหลลงกาวลงดินได้นะครับ ซึ่งจะเป็นจุดอันตรายนะครับ จุดเสี่ยงจุดอันตรายกับผู้ใช้ไฟของเรา
คือวันนี้นอกจากเรื่องของความมั่นคงระบบไฟฟ้าแล้วนะคะเราได้เห็นรอยยิ้มของน้องๆนักเรียนด้วยเดี๋ยวไปคุยกับคุณครูกันค่ะ
ทางโรงเรียนวัดเมตารางต้องขอขอบคุณนะคะ ชมรมศิษย์เก่า โรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จังหวัดปทุมธานี 2 นะคะ ที่ได้เข้ามาติดตั้ง RCD ป้องกันไฟฟ้ารั่ว และตัดต้นไม้ตามแนวสายไฟนะคะ และก็ปรับปรุงระบบไฟฟ้าตามอาคารและห้องเรียนของโรงเรียนวัดเมตาราง เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนค่ะ
และนี่เป็นการสร้างความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้านะคะให้กับน้องๆหนูๆในโรงเรียนนั่นเองค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ